กราบนมัสการหลวงพ่อกวยนะคะแล้วก็สวัสดีพี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะ พบกันอีกเช่นเคยสำหรับช่องเอ๋เรือนทอ พี่ๆท่านใดที่สนใจที่จะบูชาวัตถุมงคลของหลวงพ่อกวยนะคะหรือ ไม่ว่าจะเป็นออกวัดโคสิหรือว่าออกนอกวัดนะคะก็สามารถแอดไลน์มาได้เลยนะคะ 0924360245 นะคะ ใครไม่เล่นไลน์ก็สามารถโทรมาได้นะคะ 0924360245 ขอบพระคุณพี่ๆนะคะที่แนะนำมาเนาะ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยแนะนำให้หาวัตถุมงคลนะคะของหลวงพ่อ รุ่นมงคลปีถาวรปี55นะคะตอนนี้ก็กำลังหาอยู่นะคะ กำลังหาอยู่เนาะเดี๋ยวรออีกนิดนึงนะคะรออีกนิดนึง แล้วก็ใครที่ ไม่ทันหลังมงกุฎพระพุทธเจ้าปี63รอบที่แล้วนะคะ ตอนนี้กำลังหาอยู่นะคะ คาดว่าน่าจะได้เป็นเนื้ออัลปาก้ามานะคะน่าจะเป็นเนื้ออัลปาก้าเนาะที่กำลังติดต่ออยู่นะคะ ที่กำลังเจรจา <laughs> กำลังเจรจานะคะน่าจะเป็นอัลปาก้าเนาะ เดี๋ยวเรามาเริ่มรายการของหลวงพ่อกันต่อเลยนะคะวันนี้มีรายการอะไรบ้างนะคะขอบพระคุณพี่ๆที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็พี่ที่ บูชาวัตถุมงคลของหลวงพ่อไปนะคะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลย นะคะ วันนี้ก็มาเริ่มกันที่ เหรียญนะคะเหรียญฉลองเรือนไทยปี53นะคะเหรียญฉลองเรือนไทยปี53อันนี้เป็นเหรียญหงส์นะคะเหรียญหงส์ได้มา3เหรียญนะคะได้หลังยันหลังหนุมานแล้วก็หลังหงส์นะคะตอนนี้เหลือหลังหงส์เหรียญสุดท้ายแล้วนะคะ ตอนนี้มีหลังหงส์เหรียญสุดท้ายแล้ว ดูตัวหนังสือนะคะฟอนต์ตัวหนังสือแบบนี้นะคะปี53ฉลองเรือนไทยพิพิธภัณฑ์นะคะ หงส์สง่ามาก ยืนอย่างสง่านะคะ ข้างหน้าเขียนว่าหลวงปู่กวยนะคะ นี่นะคะจมูกไม่โดนเนาะ องค์นี้แบ่งบูชาในราคา 1,200 บาทนะคะ 1,200 บาทเท่านั้น แล้วก็ไปที่เหรียญโล่นะคะเหรียญโล่ปีล่าสุดนี้เลยนะคะเป็นหลังหนุมาน หลังหนุมานโค้ดที่ออกจากวัดจะเป็นแบบนี้นะคะ โค้ดที่ออกจากวัดจะเป็นแบบนี้ พยายามตะแคงให้เห็นกันชัดเจนนะคะ แบบนี้จะชัดเจนกว่าเนาะ เหรียญนี้แบ่งบูชาในราคา550 บาทนะคะ550 บาทเท่านั้นใกล้จะหมดวัดเต็มทีแล้ว แล้วก็เอ๋มีเหรียญของหลังยันปี65นะคะหลังยันปี65ลมดำ ผิวออกลุ้งๆเลย เหรียญจริงผิวสีลุ้งสวยมาก นี่นะคะ ดู ข้างหลังเป็น ยันไตรสรณคมนะคะยันไตรสรณคม โค้ดนะคะโค้ดเป็นแบบนี้นะคะโค้ดปี65นี่นะคะ ประกันแท้ 100% นะคะอันนี้แบ่งบูชาในราคา 1,500 บาทนะคะ 1,500 บาทราคาแรงนิดนึงนะคะ แล้วก็ของปี64นะคะหลังยันเป็นเนื้ออัลปาก้านี้ยังอยู่ในซีนเดิมอยู่นะคะ นี่เลย ตรงนี้นะคะโค้ด ฝากติดตามช่องเอ๋เรือนทอด้วยนะคะตอนนี้ ใกล้จะไลฟ์สดแล้วนะคะใกล้จะไลฟ์สดแล้ว เดี๋ยวถ้าไลฟ์สดวันไหนเดี๋ยวเอ๋จะแจ้งทิ้งคลิปไว้ที่ ข้างหน้าช่อง YouTube นะคะเดี๋ยวเอ๋จะแจ้งให้ทราบเนาะว่าเอ๋จะไลฟ์สดวันไหนเวลาไหนเนาะ ฝากพี่ติดตามด้วยนะคะเวลาเราไลฟ์สดเราสามารถ พูดคุยกันได้ในนั้นเลยนะคะ พิมพ์โต้ตอบกันได้เดี๋ยวนั้นทันทีเลยเนาะ แล้วก็จะเป็นปัจจุบันนะคะเวลาเอ๋ไลฟ์สดนะพี่ก็สามารถปิดได้ทันท่วงทีนะคะเพราะว่าถ้าเอ๋ทิ้งคลิปไว้อย่างเงี้ยพี่บางท่านมาไม่ทันเนาะ บางท่านมาไม่ทันอย่างเช่นเหรียญกลมฉลองเรือนไทยหลังยันนะคะหลังยันปั๊มสิงนะคะ ยันรอบสิงอ่ะเอ๋ลงวันแรกก็มีพี่ปิดเลยแล้วก็มีพี่หลายๆท่านนะคะทักเข้ามาถามนะคะ เดี๋ยวเอ๋ตามหามาให้อีกเนาะ หลังยันนะคะแบ่งบูชาในราคา 1,600 บาทนะคะปี64นะคะ รายการต่อไปเป็นผ้าผงนะคะผ้าผง อันนี้ออกวัดซับลำไยนะคะอาจารย์ตัวจัดสร้างนะคะหลวงปู่หมุนนะคะปลุกเสก ออกปี43นะคะพิธีสมปรารถนานะคะ พิธีเดียวกันกับนั่งเมฆหลวงพ่อกวยเลยนะคะ องค์นี้ก็ออกวัดซับลำไยนะคะออกวัดซับลำไย อันนี้เป็นแหวกม่านนะคะพลิกชีวิตนะคะแหวกอุปสรรค ดูเส้นรัศมีนะคะเส้นรัศมีคมเรียวชัดนะคะ แล้วก็มีพลอยเสกอยู่ข้างหลังแบบนี้ด้วยนะคะ องค์นี้แบ่งบูชาในราคา 3,000 บาทนะคะ อันนี้มีมุมโดนนิดนึงนะคะแจ้งไว้นะคะแจ้งเพื่อทราบนะคะ มุมโดนแบบนี้นิดนึงด้วยนะคะ แต่พุทธคุณยังเต็มเปี่ยม อันนี้เป็นนั่งเมฆนะคะนั่งเมฆหลวงพ่อกวยนะคะออกวัดซับลำไยพิธีเดียวกันนะคะพิธีสมปรารถนา ข้างหลังยันแบบนี้นะคะ เป็นผงชมพูนะคะ อันนี้แบ่งบูชาในราคา 3,500 บาทนะคะ 3,500 บาท แล้วก็รายการต่อไปเป็น ทำน้ำมนต์นะคะทำน้ำมนต์ หลัง หนุมานนะคะหลังหนุมานมนต์สะท้อนย้อนกลับนะคะ มนต์สะท้อนย้อนกลับ อันนี้แบ่งบูชาในราคา250 บาทนะคะฉากตะวันปี66นะคะนี้ก็250 บาท ฉากตะวันหมดจากวัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็อันนี้เป็นนั่งกระดาน3แผ่น นั่งกระดาน3แผ่นนะคะหลังหนุมาน250 บาทเช่นกัน อันนี้เรียกว่าหลังฝานะคะหลังฝา เป็นหนุมานมนต์สะท้อนย้อนกลับแบ่งบูชา250 บาทนะคะ แล้วก็มีปี65ปี65นี่ออกมาภาพสีสวยมากนะคะ ภาพสีสันสวยงามมากนะคะนี่เลย หลังพระพุทธนะคะเป็นที่นิยมเป็นอย่างสูงเลยนะคะยันตุ๊กตานะคะยันตุ๊กตาปี65นะคะอันนี้แบ่งบูชาในราคา600 บาท แล้วก็เป็นหลังโต๊ะหมู่เล็ก โต๊ะหมู่เล็กนะคะนี้แบ่งบูชา400 บาท โต๊ะหมู่เล็กนะคะโต๊ะหมู่เล็ก อันนี้นะคะ400 บาทเท่านั้นนะคะ แล้วก็เป็นพุ่มเข้าบินนะคะเหรียญพุ่มเข้าบิน นี่เลยเหรียญพุ่มเข้าบินออกปี66นะคะในยุคต้นๆเนี่ยจะทำแจกแม่ครัวนะคะเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวอดอยากเลยนะคะเหรียญนี้ ไม่ต้องกลัวอดอยากเลยนะคะมียันแบบนี้ รายการต่ออันนี้แบ่งบูชา500 บาทนะคะ500 บาทนะคะ รายการต่อไปนะคะรายการต่อไป ลืมเสกแหวนนะคะเสกแหวน อันนี้แบ่งบูชาในราคา250 บาท แล้วก็มีฉากตะวันของวัดจีนวัดรัตนชัยนะคะ อันนี้มีการปลูกเสก2วาระด้วยกันนะคะปลูกเสกที่วัดโคสีแล้วก็ไปปลูกเสกที่วัดรัตนชัยนะคะ เป็นรุ่นยอดประสบการณ์เลยก็ว่าได้นะคะเพราะว่าประสบการณ์มาอย่างต่อเนื่องนะคะ อันนี้ก็250 บาทเท่านั้นนะคะ แล้วก็ได้รูปหน้าหนุ่มมานะคะนี่เลยนี่ก็เป็นที่นิยมกว่าจะได้มาเนาะ นี่นะคะข้างหลังเป็นยันแบบนี้นะคะกฐินสามัคคีปี62อันนี้แบ่งบูชาในราคา200 บาท ได้มาไม่เยอะนะคะได้มาไม่เยอะ3ท่านเท่านั้นนะคะที่จะเป็นเจ้าของนะคะเพิ่งได้มานะคะ 200 บาท แล้วก็เป็นล็อกเก็ต ล็อกเก็ตนี้เป็นล็อกเก็ตขนาดเล็กนะคะ พิมพ์ใหญ่เนี่ยหมดไปแล้วนะคะ พิมพ์ใหญ่ ปี66นะคะอันนี้ ฉาก ทำน้ำมนต์นะคะ เป็นฉากที่กำลังนิยมเพราะว่าประสบการณ์มาอย่างต่อเนื่องนะคะ อันนี้แบ่งบูชาในราคา600 บาท แล้วก็มีนี่เลยปี66นะคะ อันนี้เป็นเม็ดกระดุม เนื้อทองทิพย์นะคะ เนื้อทองฝาบาทแบ่งบูชาองค์ละ100 บาท แล้วก็อันนี้เป็นเนื้ออันปาก้านะคะ อันปาก้านี่ต้นทุนจะสูงนิดนึงนะคะ200 บาทนะคะ แล้วก็ นี่เลย รูปหล่อลอยองค์ ออกปี66นะคะ มี2รุ่นด้วยกัน อันนี้แบ่งบูชา550 บาทนะคะ แล้วก็ขาดไม่ได้เลย สีวลี สีวลีพิมพ์ไม่มีย่ามเป็นพิมพ์ที่นิยมมากนะคะ ในยุคต้นๆนะคะ แล้วก็มีมวลสารเดิมของหลวงพ่อด้วยนะคะ มีมวลสารเดิมของหลวงพ่อนะคะ ข้างหลังไม่ต้องค้นหาปีนะคะ ระบุไว้ชัดเจนเลย ไม่ต้องค้นหาว่าปีนี้ออกวัดไหนนะคะ ระบุไว้ชัดเจนเลย แบ่งบูชา400 บาทเท่านั้น รายการต่อไปนะคะ ปกโพ ปกโพปี63นะคะ ปี63นี้เปิดข้าง ของปี63จะเปิดข้างเท่านั้นนะคะ อันนี้เป็นหลังแม่ธรณี อุดมสมบูรณ์ค้าขายนะคะ มีไว้แล้วอุดมสมบูรณ์ แล้วก็ค้าขายดีนะคะ แล้วก็มีรูปขนาดบูชานะคะ5x7นะคะ 5x7 ขนาดบูชา 5x7 ไม่ได้ใส่กรอบนะคะ ไม่ได้ใส่กรอบแต่ออกจากวัด 100% นะคะ อันนี้นะคะแบ่งบูชา80 บาท กระดาษของยันคู่เนี่ยจะทำพิเศษหน่อยนะคะ กระดาษจะแข็งกว่าของแอคอื่นเลยนะคะ อันนี้เป็นนั่งกระดานนะคะ นั่งกระดาน แล้วก็อันนี้ฉากตะวัน ฉากตะวัน อันนี้เป็นครึ่งองค์นะคะ ครึ่งองค์ ครึ่งองค์ แล้วก็หลังฝา แล้วก็เป็นเสกแหวนนะคะ แอคสุดท้ายเป็นที่นิยม ทำน้ำมนต์นะคะ นี่เลย ติดต่อเข้ามาด่วนเลยนะคะ ใครช้าหมดอดรอบนี้ รอบใหม่ไม่แน่ใจว่าจะมีหรือเปล่านะคะ วันนี้เอกก็มีวัตถุมงคลของหลวงพ่อมาแบ่งปันกันประมาณนี้นะคะ แล้วก็ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะ ตอนนี้ก็กำลังตามหามงคลถาวรปี 55 ให้พี่ๆอยู่นะคะ แล้วก็ ในอนาคตก็จะมีวัตถุมงคลของหลวงพ่อพัดนะคะของหลวงพ่อพัด มาแบ่งบูชากันด้วยนะคะฝากติดตามด้วยนะคะก็จะมีวัตถุมงคลของหลวงพ่อเกจิอื่นนะคะมาแบ่งปันกันเนาะแต่หลักๆเลยก็จะเป็นของหลวงพ่อกวยชุตินทโลนะคะ ขอบารมีของหลวงพ่อนะคะ ให้ศิษยานุศิษย์ของหลวงพ่อทุกคนเนี่ยอย่าอดอย่าอยากอย่ายากอย่าจนอย่าต่ำกว่าคนอย่าจนกว่าเขานะคะเอเรือนทอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ